โอ้โห มุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ ดอกไม้สวยๆฮะ ดอกเทียนสีชมพู สวยสดมากๆ แล้วก็ดอกดกดอกพลูจริงๆฮะ นี่แหละ ไม้ประดับ ที่อยู่ในสวนของเราเนี่ย บรรยากาศฮะ เจอแสงยามเช้าด้วย โอ้โห ยิ่งดูโดดเด่นเลย สวยงามมากๆฮะ ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ เช้าๆก็ กาแฟสักแก้ว กับมุมดีๆ ที่ทำให้ จิตใจของเราผ่อนคลายสบายๆฮะ ความสุขที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะ ไม่ต้องลงทุน เพียงแต่เอาร่างกายของเราเนี่ยมาสัมผัสนะ เราก็จะได้เห็นทั้ง รูปร่างนะ ได้กลิ่นได้สัมผัสทุกอย่างนะรูปรสกลิ่นเสียง เนี่ย ดูสวยงามฮะ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ นี่แหละคือความโชคดีของเรานะ ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอะไรมากมาย ใช้ชีวิตแบบ สโลไลฟ์นะ อยู่กับธรรมชาติ มีความสุขกับธรรมชาติ ลองดูฮะ หลายๆคน อาจจะ มองข้าม สิ่งเหล่านี้นะ พยายามดิ้น พยายามวิ่ง พยายาม ขวนขวาย พยายามหานะ เขาบอกที่ไหนดีก็ต้องไปนะ การได้ไปสัมผัสที่อื่นมันเป็นเรื่องดีฮะ แต่ว่า เราจะไปทำแบบนั้นทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะนั้น รอบๆตัวเรานะ มันมีอะไรดีๆเยอะแยะเลยนะ ลองดูฮะ ลองสัมผัส ลองเก็บเกี่ยวเอานะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะ ระหว่างของการเดินทาง ระหว่างของการอยู่ใช้ชีวิตเนี่ย มันมีเยอะแยะให้เราเก็บเกี่ยว อย่าไป ทรมานตัวเอง อย่าไปเป็นทุกข์กับสิ่งที่ไม่ควรจะทุกข์ เรามีเรื่องราวอีกมากมายให้ คิดนะ อ่ะกาแฟกัน นะครับผมเช้านี้นะเล็กก็มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันฮะ อยากจะบอกว่า เราทุกคน มีอะไรดีๆเยอะนะ ในแต่ละคนทุกคน ล้วนมีดี แต่ว่า เชื่อไหม เราไม่เคยมองว่าตัวเองดีเลย เรามองแต่คนรอบข้าง เรามองแต่คนอื่น มองแต่ ดารามองแต่ คนที่มีชื่อเสียง ทำไมไลฟ์สไตล์เขาดีจังนะอยากจะทำเหมือนเขาบ้างนะ ทำไมคนนั้นจมูกโด่งสวยทำไมคนนั้นผิว ขาวสวย นี่แหละ บางทีเรา คิดไปเอง บางเรื่องมันไม่ได้มีมาตรฐานอะไรของเลย ไม่ได้มีมาตรฐานว่า คนสวย จะต้อง ผิวขาว คนสวยจะต้องผมยาว คนหล่อจะต้องผิวเข้มนะ มันไม่จำเป็นนะ เราดูเนี่ย คนอังกฤษเนี่ย คนไหนที่ผิวขาว เขาจะอายมากนะ เขาบอกคนที่ผิวขาวเนี่ย เขาไม่ค่อยกล้า ไม่กล้าใส่กางเกงขาสั้น เพราะอะไรเขาอาย อายในความขาวของเขา เขาบอกว่าคนที่มีผิวขาวนะ เป็นคนจน ไม่มีเงินที่จะไป อาบแดด ให้ผิวสวยผิวเข้ม เนี่ย ผมได้ฟังเรื่องราวจากของคุณโจรจันไดเนี่ย เออเราก็มา พินิจพิเคราะห์เออคนเราเนี่ย จะดิ้นกันไปทำไมนะ คนไทยเรา ผิวดำ ผิวเข้ม ก็อยากจะผิวขาว นะ ไปดิ้นรนนะ ไปหาซื้อ กลูตาไทโอนมากินไปฉีดไปอะไรโอ้โหอยากให้ผิวขาว ทั้งที่มันไม่ได้จำเป็นในชีวิตเราเลยนะ มันมีแต่เรื่อง เอาอะไรก็ไม่รู้ใส่เข้าไปในร่างกายเราเสียเงินเสียทองอีกมากมาย นี่แหละ เราต้องการผิวใสผิวสวยผิวอะไรอืม ทั้งที่ สิ่งที่เรามีเนี่ย ถือว่ามันสุดยอดแล้ว ผิวสวยผิวเข้มผิวสีน้ำผึ้งผิวแบบคนไทยผิวเหลืองอะไรอย่างเงี้ย เป็นผิวที่สวย เนี่ย คนอื่นเขาอิจฉานะ คนทางยุโรปเขาอิจฉา แต่เราก็ไม่พอใจนะ เราอยากจะเหมือน คนทางยุโรปคนยุโรปทางยุโรปก็อยากจะเหมือนเราเนี่ย เรา คิดไปเองหลงผิดไปเองนะ แต่ถ้าเรารู้จัก พึงพอใจในตัวเองชอบในตัวเองนะ มีความสุขที่เราเป็นแบบนี้ เราก็จะไม่ต้องสิ้นเปลืองในบางเรื่อง ที่ไม่สมควรที่จะเสียเงินเสียทองเสียเวลาเวลา เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ ไปทำมาหากินไปเรียนรู้นะ เอาทรัพย์สินของเราไป ทำให้มีมูลค่าอะไร จะดีกว่านะ บางคน ไปฉีดนู่นฉีดนี่ทำหน้าตาโอ้โห จากสวยๆดีๆอยู่แล้วกลายเป็นเละเทะไปเลยนะ นี่แหละครับบางเรื่องเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป ดิ้นรนตามคนอื่นนะ เราพอใจในสิ่งที่เรามี ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น นะ และการใช้ชีวิตของเรามันก็ไม่ได้ เดินไปไหนไม่ได้บอกว่าคนนี้ผิวคล้ำห้ามเข้าที่ไหนนะ คนนี้ผิวดำห้ามเข้า เราก็ไม่ได้รังเกียจใครแต่พวกเราคิดไปเอง ว่าผิวนั้นจะต้องสวยผิวนี้จะต้องสวย ผมแบบนั้นจะต้องดีผมแบบนั้นจะต้อง ดูหล่อดูเท่ แต่สิ่งที่เราไม่เคยคำนึงถึงเนี่ย ศักยภาพนะ ความสามารถความดีนะคุณภาพในการทำงานนะ ของตัวเอง นั่นแหละคือสิ่งที่ควรจะพัฒนานะความรู้อะไรที่ที่จะต้องค้นคว้าค้นหาเนี่ย นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะ เหมาะที่จะ ไปเสียเงินเสียทองเพื่อเรียนรู้มากกว่า นั่นแหละก็มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะอยากให้เราฉุกคิดกันสักนิดหนึ่งว่าสิ่งที่เรา ทำไปดิ้นไปเพื่ออะไร นะ ทำไมเราไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วพัฒนาในจุดที่เองตัวเอง ด้อยอย่างความรู้ความสามารถอะไรพวกนี้ ก็ฝากกันไว้นะในช่วงมุมกาแฟดีๆมีสาระกับน้าเล็กหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่นะกำลัง ดิ้นรนกำลังค้นหาอยู่ นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ